ใสสวยๆครับผม มาแล้ว ติดตามไปกันยาวๆครับผม ยังอีกหลายหลังอยู่ สวัสดีครับผม มื้อนี้พบพ่อกับอีสานหลอดๆอีกคือเก่าครับผมลุงแบงรายงานตัวครับผม มื้อนี้มาใส่เบ็ดครับ นี่เบ็ดเฮาครับผมมาผู้เดียวเด้อพี่น้องเด้อ เหยื่อใหญ่คือเก่าครับ เบ็ด เจ็ดสิบหลังครับผม มาใส่ผู้เดียวครับผมมาใส่หน้าเจ้าของนี่น้ำมันมีอยู่สองงานครับก็มาลองใส่เบิ่งพอได้กินแรงกินง่ายบ่ ถ้าแกบ่ได้มาครับตกน้ำขาอ่อน บริสารติดงานครับผมเลยได้ลุยเดียว ลุยเดียวก็บ่เป็นหยังครับหมานคือเก่าขันมันถือ ขันมีป้าครับผม มาหลายคนมันญาติกันตัว มาผู้เดียวแขนแขนพี่น้อง ลองมึงครับ ซ้อมมือไว้อีกก่อน เดี๋ยวเจอกันเถอะแกอีกไฟนะด้วนกันเถอะแกครับผม มีป้าบ่มีนะครับน้ำคุกคิกครับผม มื้อนี้น้ำเฮาคุกคิกไปมื้อ น้ำเอาเจาะ จักสิมีป้าบ่มีแล้วครับ มันขึ้นมาจากสานี่ สาเจ้าของนี่นะครับนี่สาในตำนาน พี่กายบ่ได้ลงครับผม นี่สาครับผม สาในตำนาน ฝนก็สิตกพี่น้องเอ้ยเอา ใส่เบ็ดก่อนครับผม ฝนก็สิตกเพราะฝนครับพี่น้องแหลมาแล้ว แต่แหลมากก็ตกมาค่อยๆบ่พอสิมีน้ำมีตอนนี่น้ำบ่มีเลยครับนี่ ฟังนี่มีงานนี่กับงานนั่นนะครับผม งานนี่บ่มีน้ำเลยเขาอยากได้น้ำเบิ้น ติดตามเรื่อยๆครับ ใส่เบ็ดพอได้อยู่ กิน บ่ได้ กินเช้ากินแลงครับ พอได้ลูกให้เต้าได้กินได้อยากไว้เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียไว้พี่น้องเอ้ย เขาบ่ได้เฮ็ดแต่คลิปเด้ เฮ็ดเพื่อครอบครัวนะครับ ใส่เบ็ดกัน เพื่อ ให้พี่ให้ครอบครัวเขาได้กินได้อยาก แล้วก็ได้คลิปมากกับพ่อได้พี่น้องเบิ้งครับผม ติดตามเรื่อยๆครับผม โอ้ กลางสายฝนแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ บรรยากาศยามมื้อแลงครับฟ้าครึ้มฟ้าห้องฝนมาแล้ว ฝนลิ้นไปปล่อยครับผม ใส่เบ็ดกันกำลังได้สิบกว่าหลังครับผมน้ำบ่มี เขาก็ล่อน้ำ ป้าก็ล่อน้ำเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิใส่ลงไปในโซนนี่ กันมันก็ได้กินแรงกินง่ายละกันบ่มันก็แล้วไป ใส่ได้ทั้งคลิปทั้งป้ากับใครแน่ ติดตามครับผม ย่ำกลับอ่ะย่ำเบ็ดกลับขึ้นครับผม แล้วก็สิกินข้าวแล้วก็สิมาย่ำอีกรอบนึง เดี๋ยวมาย่ำแล้วกันครับผม เดี๋ยวเลาะเบิ่งกลับก่อนมาเลาะเบิ่งก่อนมาเลาะกลับขึ้น กลับขึ้นครับผม ติดตามมึงเรื่อยๆครับผม ว่าเฮาสิหมานบ่หมานมื้อนี้เป็นแต่ได้กินแรงกินง่ายบ่ มาลุยผู้เดียวครับตากฝนจะแม้บ่หั่น แกก็ขาอ่อน ตกน้ำตะเบ็น บ่มีแห้งมาบ่าวสารก็ติดงานครับ ใส่เรียบร้อยแล้วคำพอดี เดี๋ยวรอขึ้นครับ ไป รอไปนับกันครับผม มีติมซิมครับผม มีป้าเลย ไม่ได้ปนดอก เป็นแนว เงียบกิ๊บ นิ่งกิ๊บเลยครับผม <coughs> ป้าว่ามีเลย เสยเลย ติดตามเรื่อยๆครับผม อืม มีจีรีอยู่ ดูครับดู แต้มนะครับรอบนี้ครับ อืม ว่าแต่สิบ่มีปลาครับผมหนึ่งแต้มครับ ได้แล้วหนึ่งแต้มนะครับ โอเคขอปลดคนครับผม อ้วนๆครับ หนึ่งแต้ม มาแล้ว ดูครับ จะได้ปนแรงปนง่ายป่ะได้ปนแล้วตัวนึงอ่ะ สุดยอดครับ เมื่อกินข้าวแล้วก็สิออกมาใหม่ครับผม รอให้มันเด็กๆจังหน่อย ก็สิมาย่ามใหม่ครับ มาเบิ่งว่ามันสิถือบ่ถือ คันมีปลาก็มากินเบ็ดก็ถือแล้วครับ คันมีปลากินก็ถือ คันบ่มีปลาก็แล้วเลยล่ะ ค่อยมาย่ามแล้วกันครับผม จีรีเลย บ่มีปลาเลย โซนนี่ โอ้ย เรียบบ่เนาะ ผ่านบ่เนาะ มีปลาเลยครับ ติดตามเรื่อยๆครับผม มันว่าสิได้ ใส่ของใส่กระสัง ไปยังครับ ไปยังอุ้ยดุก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 มาเลยครับ เต็มแล้วครับ เต็มแล้วน้ำหน่อยสิแม่ไปแล้ว ดุกครับดุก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  เต็มเลยครับ โอ้โห ใสสวยๆครับผม มาแล้ว มาแล้ว เต็มแรงมาแล้ว เต็มแรงมาแล้ว เต็มแรงครับผม ลูกไซสวยๆครับ อยากจอยแน่อยู่จังน้อยอยู่ครับ งามครับแต่ว่ากินเลิกแน่จังหน่อยตัว โอ้กินเลิกสัมตัว ตัดอีกแล้ว กินเลิกครับ เห็นบ่ตัดมันก็ ตายครับ แบบนี้ครับ มาแล้ว ติดตามครับผม ได้แล้วตัวหนึ่งแล้วครับ ปลาดุกหน้างามๆครับ หนึ่งแต้มแล้ว ไปยังเนาะ ไปยังเนาะ ปลาคนหน่อย ไปยังเนาะคือดึงค่อยดิ โอ้ย โอ้ยคุณหมอครับผม คุณหมอหน่อย เอาติดตามครับผม ไอ้คุณหมอหน่อย ไปครับ ขอดูตัวหน่อยครับ แต้มที่สองครับผมปลาอะไรเนาะ ไม่รุดไปแล้วผมโอ้ยปลายังรุดไปซ้ำครับผม กำลังกินตัวนี้ เห็นดึงยกยกอยู่ว่าแต่ถืออยู่ ไปแล้วครับผมบ่ถือซ้ำ กำลังกินเบ็ด โอ้ยดีใจเบิด บ่ผ่านเลย อ๋อติดตามครับผม บ่ผ่านครับปลาบ่มี น้ำมันหน่อยว่ามันไปใส่ครับ ปลาดุกตัวหนึ่งปลาหมอตัวหนึ่งครับผม เดี๋ยวติดตามบินเสาต่อไปครับผม ว่ามันสิมากินเบ็ดบ่มา ว่าสิได้บ่ได้ติดตามบินเสาครับ ยำเบ็ดกันครับ รอบเสาสิเป็นยังไง โอ้ผมเป็นท่าดอกมื้อนี้ จะได้ค่อยสิบ่แล้วแรงแล้วง่ายเนาะพี่น้องเอ้ยเป็นจังไดเนาะมื้อนี้ มันเป็นจังซี่มามิดมาเหงาเลย ป้าบ่ถือเบ็ด เป็นวันหยังเนาะ หาติดตามครับผม เช้านี้เฮาสิหมานบ่ ยันแตะมิดกิรีละ มาหลายหลังแล้วครับ เบื้องหลังนี่เบื้อง ห่วยปลาดุกตัวนี่ ปลาดุกครับผม แต้มแรกเข้ามาแล้วครับเสาร์นี้ครับโอ้ดูงามๆครับ ดูงามๆครับผม นี่ ดูงามๆดูงามๆ โอ้โอ้โอ้ ดูสวยๆครับเดี๋ยวอย่าหลุดเลย นี่ แต้มแรกแห้งมันครับผม ดูงามๆครับ โอ้ ว่าแต่สิบ่ถือพี่น้องเอ้ย ได้แล้วครับแต้มหนึ่งครับปลดปลากันครับผม โอ้ ตาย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  โอ้อ้วนๆครับผมปลาดุกงามแห้ง สุดยอด ติดตามครับผมหลังเลยครับผม กำลังได้แต้มแรก ติดตามไปกันยาวๆครับผม ยังอีกหลายหลังอยู่ ใส่มือขึ้นใส่เจ็ดสิบกว่าหลังครับผม มิดจีรี โอ้ยมีแต่ปลาเก่าครับผม ปลาใหม่บ่มีเลยถือแล้วก็เบิด ติดตามครับ ย่ำเบ็ดมาได้ เศร้ากว่าหลังเลยครับ กำลังมิด มิดอยู่ได้แต้มหนึ่งเลยครับ นี่ตะเวนกำลังขึ้นครับผม บรรยากาศบ้านนอกบ้านนาเฮาเด้อพี่น้องเด้อยามมาเช้า อากาศดีครับมื้อนี้คือสิแดดครับครับผมมื้อนี้ บ่มีฝนฝนมื้อคืนตกก็พอซ้ำนั่น พอบ่เปียก โอ้เปียกหำย้อนนี่แหละครับแต่ว่าหังบ่หง ติดตามครับผม ติดตามไปนำกันก่อน เรื่อยๆครับ ได้บ่แต้มที่สองบ่ครับนี่ป้ายังเนาะ อยู่บ่โอ้อยู่อยู่ป้ายังเนาะ ป้ายังครับผม ครับ โอ้ โอ้โหสุดยอดครับผม นี่ว่าแต่สิบ่หมานพี่น้องเอ้ย สุดยอดครับผมแต้มที่สองแล้วเช้านี้ครับติดตามยาวๆครับผม ปลาช่อนอ้วนๆครับผม เยี่ยม เดี๋ยวปลดก่อนครับผม กว่าจะได้นะครับ แต่ละแต้มป้าอึดอยากพี่น้องมื้อนี้ ใส่ยังไงกับบ่ใครถึก ป้าบ่หลายครับโซนนี่ บ่ได้ปนบ่กำลังได้เมื่อคืนได้สองแต้มครับ เช้านี้กำลังได้สองคือกัน แต่ก็เบ็ดยังแน่อยู่ครับผม จะได้ปนได้แก้วบ่นี่ เป็นแต่กระสั่งตกลางบ่ เป็นท่าเลย นี่เป็นน้ำมาลอยเอาผู้เดียวนี่บ่แกเลยว่าบ่ให้ถือบ่ แกมาว่าไรมันอยากมาอยู่แล้วครับ อยากมาด้วนเบ็ดอีกอยู่แต่ว่ามือขึ้นนี่ มือว่านนี่หนักแน่น้อยๆเศร้าคำมากก็เลยยางบ่ไหวครับผม เอาติดตามเรื่อยๆครับผม ที่สามครับผม ยึกยึกยึกอยู่ ไปยังเนาะ ไปยังครับ ปลาดุกบ่ ปลาดุกครับปลาดุกปลาดุกปลาดุกครับ ปลาดุกครับผม โอ้ ดูครับปลาดุกปลาดุกปลาดุก อย่างที่สามครับผมเช้านี้ เอาติดตามครับปลดก่อนครับ โอ้มาแล้วมาแล้วมันตัวที่สี่ครับโอ้ ไปยังเนาะครับ ไปยังเนาะ โอ้ยหลุดซ้ำ เหี้ยมึงเอ้ย หลุดซ้ำคม ติดตามครับหลุดแล้วไป จับจับ จับจับ จับจับเจือ นี่ มึงอย่าหลุด เบ็ดสักเลยครับผม โอ้ยคนมัน คนมันเฮ็ดจังไหนก็คือครับผม เอาเบ็ดสักเลย แล่นน้ำปลาเขามันเมื่อยแล้วติดตามครับผม ปลาอย่างนี้ ปลาอย่างเนาะ ปลาดุกบ่ครับนี่โอ้ปลาดุกปลาดุกปลาดุกครับปลาดุกปลาดุก ปลาดุกครับผม ผู้หลังหนึ่ง หลังนี่ถือบ่นี่อยู่บ่นี่ก็ได้หลังนี่ หลังนี่ย่านแต่บ่อยู่เด้อนี่ บ่อยู่อีหลีครับผมหลังนี่ โอ้ยหลุด หลุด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 เอา หลังเดียวก็เอา อยู่หลังหนึ่งครับผม กดก่อนเบิ่งก่อนเบิ่งก่อนตัวใหญ่ตัวน้อย ปลาดุกครับผมนี่ ตัวที่หาครับผมเศร้านี่ ห่วยมันยังมาเศร้าตัวนี้ ว่าแต่สิบ่ถือครับผม โอ้เขาท้าอยู่ครับ เศร้านี่ก็ได้ เอาติดตามครับผม กินเล็กเถอะเนาะ ปลดก่อนครับ โอ้ ว่าแต่สิบ่ได้พี่น้องเอ้ย โอ้บักเสียวเพราะแม่นหนวกคุ้ง น้ำบ่มีครับผมนี่ ขึ้นไปนี่น้ำบ่มีเลย น่าจะของเองครับนี่ส้นนี่ มีน้ำพี่น้องเอ้ยเขาอยากงามอยู่ น้ำบ่มีเลย แห้งก็เติ้นนี่ฝนตกมากกับบ่พอสิหงย้อนครับผม เอาละครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้แหละครับการทำอยู่ การหาอยู่หากินครับผม อีสานบ้านเฮา ย่ามใส่เบ็ดก็ใส่เบ็ดครับผม ย่ามใส่หนูก็ใส่หนูละ ย่ามหาเห็ดก็หาครับผม ไปตาม อันนี้ของ ธรรมศาสตร์ครับผม หมุนเวียนของธรรมศาสตร์เฮาย่ำหาปลาเฮาก็หา หาเห็ดหา พอได้อยู่ได้กินไปมือๆครับผม ตามอีสานบ้านเฮาครับผมสำหรับเช้านี้ก็โอ้ ว่าแต่สิบ่หมานพี่น้องเอ้ยได้อยู่ครับ หนึ่งสองสามสี่ ปลาดุกสี่ตัวปลาคอตัวหนึ่งครับผม กับมือขึ้นอีกสองโอ้ปลาดุกหก ปลาคอหนึ่ง อ้าวละ ได้อยู่ครับได้อยู่ แล้วแต่สิบ่แล้วแรงแล้วง่ายพี่น้องเอ้ย เปิดให้พี่น้องงามๆใส่ปลาดุกครับผม โอ้ ทายอยู่ครับ ดีก็นอนอยู่เฮือนอยู่พี่น้องเอ้ย ก็นอนอยู่เฮือนบ่ได้ป้าเมื่อกินเช้ากินง่ายเลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้แหละครับผมเจอกันคลิปหน้ากล่าวคำว่าสวัสดีครับผม สุดยอดครับ
ระหว่างศาสนิกชนทุก
ตะเวนกำลังขึ้นครับผม
ให้ศาสนิกชนได้ปฏิบัติตามหลักธรรมทางศาสนาที่ตนนับถือ และร่วมเทิด